สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้คนรักเกษตรก็พาเพื่อนๆมาพบกับ ชวนชมนะครับ เป็นชวนชมที่มีดอกดกดอกสวย เป็นชวนชมดอกซ้อนอ่า ซึ่งชวนชมนะครับ ข้อดีของชวนชมนะครับ เขาจะมีดอก ให้เราทั้งปีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราบำรุงดูแลดีๆ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเร่งดอกบำรุงดอกชวนชมด้วย ขี้ไก่นะครับ เป็นปุ๋ยขี้ไก่ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็เป็นชวนชมดอกซ้อน ดอกชั้นเดียวที่กำลังให้ดอกดกเลยนะครับ ชวนชมก็มีเสน่ห์นะครับเป็นไม้ที่ ถือได้ว่า เลี้ยงง่ายอีกตัวนะครับ ถ้าเราเข้าใจ ลักษณะ ของต้นชวนชม ส่วนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นชวนชมที่ไม่ได้รับการตกแต่งดูแล ก็มีต้นหญ้านะครับ ต้นหญ้าขึ้นเต็มกระถางเลย วันนี้จะมาทำการดึงเอาต้นหญ้าออกนะครับ ซึ่งต้นหญ้าเหล่านี้ถ้าเราปล่อยไว้นะครับ ก็จะไปแย่ง สารอาหารไปแย่งธาตุอาหารกับต้นชวนชมที่เราปลูกไว้นะครับ ดังนั้น กระถางของต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ชนิดไหนนะครับ เราก็ควรเอาต้นวัชพืชหรือต้นหญ้าออกนะครับ อันนี้ก็เพื่อช่วยไม่ให้ต้นหญ้าหรือต้นวัชพืชเหล่านี้แหละครับ มาแย่งธาตุสารอาหารกับต้นไม้ที่เราปลูก อ่าก็ เนี่ยครับต้นหญ้าเหล่านี้ต้องเอาออกให้หมดนะครับ เมื่อเอาออกหมดแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ยครับ ส่วนต้นนี้ยังไม่ได้เอาออกนะครับ อ่าต้นนี้ก็เป็นชวนชมโขดใหญ่อีกตัวนะครับ ต้นนี้โขดใหญ่มาก ลักษณะข้อดีของชวนชมนะครับ เมื่อเราปลูกไปนานๆเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะของโคนหรือโขดที่ใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ยครับ อันนี้เลี้ยงไว้นานนะครับ ก็จะได้โขดใหญ่โขดสวยประมาณนี้เลยนะครับ ชวนชมก็ เป็นไม้ที่มีเสน่ห์ตรงนี้แหละครับโขดสวย บางสายพันธุ์ก็ รากสวย บางสายพันธุ์ก็โขดสวย บางสายพันธุ์ก็กิ่งสวย แล้วแต่สายพันธุ์ที่เราจะเลือกปลูกนะครับ แต่อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เป็นชวนชมสายดอกนะครับ เป็นชวนชมดอกซ้อน ก็ เป็นตอ เป็นตอชวนชมนี่แหละครับ แล้วก็ มานั่งแท่นด้วยไม้เปลี่ยนยอดไม้สีนะครับ วันนี้เนี่ยครับทีเด็ดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเราทำการดึงเอาต้นหญ้าออกนะครับ ต้นวัชพืชออก ก็ จะใช้ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนี่แหละครับ เนื่องจากว่าปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ยจะมีธาตุสารอาหารที่ เหมาะ กับต้นไม้นะครับ เหมาะกว่า ปุ๋ยคอกตัวอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมูลวัวมูล หมูหรือว่ามูลเป็ด ขี้ไก่อัดเม็ดเป็น ปุ๋ยคอกที่มีธาตุสารอาหารที่เยอะกว่าตัวกว่าปุ๋ยคอกตัวอื่นๆนะครับ มีทั้งไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมที่เยอะกว่าปุ๋ยคอกตัวอื่นๆ ซึ่งราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับสำหรับปุ๋ยคอก อ่า ซึ่ง ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ยก็หาซื้อได้ง่ายนะครับ หาซื้อได้ง่าย อ่า ก็ราคาก็ไม่แพงมาก การใช้ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ก็โรยรอบๆกระถางนะครับ เนี่ยครับ โรยทิ้งไว้แบบนี้ แล้วก็รดน้ำปกตินะครับ ก็ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณเดือนเดือนกว่าก็จะมีดอกออกมา แล้วก็จะมี ลำต้นที่แข็งแรงนะครับ อ่า การใช้ปุ๋ยคอกก็ มีข้อดีนะครับที่ อ่า ช่วยให้เราประหยัดในเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่ง หากเราไม่มีปุ๋ยขี้ไก่นะครับ เราก็อาจจะใช้เป็นขี้วัว หรือว่ามูลสัตว์อื่นๆก็ได้นะครับ อ่า ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยคอก ใช้ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นก็ใช้ได้ แต่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดจะมีคุณสมบัติดีกว่าปุ๋ยคอกตัวอื่นๆนะครับ หากใครที่ปลูกชวนชมอยู่แล้วไม่ค่อยมีดอกนะครับ หรือว่าดอกน้อย ก็สามารถที่จะทดลองใช้ อ่า ปุ๋ย ขี้ไก่กันได้นะครับ ซึ่งก็หาได้ไม่ยากนะครับสำหรับขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ย ก็ ลองทำกันดูนะครับ ใครที่ปลูกชวนชมแล้วดอกไม่ค่อยมี อ่า ก็ขั้นตอนแรกก็เอาต้นวัชพืชออกก่อนนะครับ เมื่อเอาต้นวัชพืชออกก็ต่อด้วยการใช้ปุ๋ยคอก อ่า แค่นี้นะครับ ชวนชมของเราก็จะมีดอกดก ที่สำคัญนะครับ การปลูกชวนชมนะครับ ต้องปลูกให้เขาได้เจอแดดนะครับ ยิ่งเจอ ยิ่งเจอแดดเยอะยิ่งดีนะครับ สำหรับการปลูกชวนชม ชวนชมเป็นไม้ชอบแดด อ่า เมื่อเขาได้รับแดดเต็มที่ ได้รับปุ๋ย ได้รับน้ำ ก็จะมีดอกให้เราชมประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า